กราบนมัสการเจ้าค่ะ หลวงพ่อ ช่วงนี้ลูกกำลังศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างจริงจัง ได้เรียนรู้มาหลายข้อแล้ว วันนี้อยากมาถามว่า ผัสสะที่เป็นหนึ่งในลำดับนั้นคืออะไรเจ้าคะ
ดีมากโยม การศึกษาธรรมะโดยลำดับจะทำให้เข้าใจวัฏฏะแห่งทุกข์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะ คืออายตนะภายในภายนอก จึงมีผัสสะ ผัสสะแปลว่าการกระทบกันของอายตนะภายใน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กับอารมณ์ภายนอก คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โดยมีวิญญาณเป็นตัวรู้เกิดขึ้นร่วมกัน อุปมา ผัสสะคืออะไร ลองนึกภาพง่ายๆ ตาเปรียบเหมือนกล้องถ่ายรูป รูปภายนอกเหมือนวัตถุที่อยู่ตรงหน้า วิญญาณเหมือนไฟที่เปิดให้กล้องทำงาน เมื่อทั้งสามอย่างมาพบกัน คือ ตาเจอรูป บวกมีแสงไฟเปิด เกิดการเห็นขึ้น การที่ตารูปและวิญญาณมาพบกัน เรียกว่าผัสสะ ถ้าไม่มีผัสสะก็ไม่มีเวทนา ไม่มีการรับรู้ ทุกประสบการณ์ในชีวิตเราล้วนเริ่มจากผัสสะ ยกตัวอย่างในชีวิตจริง
ถ้าอย่างนั้นผัสสะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ด้วยไหมเจ้าคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยโยม ลองฟังตัวอย่างนี้ โยมเดินอยู่ในตลาด ได้กลิ่นหอมของขนมหวาน จมูกเป็นอายตนะภายใน กลิ่นหอมคือนามารมณ์ วิญญาณทางจมูกมารับรู้ เมื่อครบสามอย่างนี้เท่ากับผัสสะเกิด พอมีผัสสะแล้ว ต่อมาคือเวทนา คือรู้สึกพอใจในกลิ่นนั้น จากนั้นตัณหาก็ตามมา อยากซื้อ อยากกิน แล้วก็อาจเกิดอุปาทานและภพไปอีก เห็นไหมโยม ผัสสะเล็กๆเพียงจุดเดียว สามารถนำไปสู่ทุกข์ทั้งกองได้เลย อุปไมยผัสสะเหมือนอะไร โยมลองนึกถึงทะเล ตาเหมือนชายฝั่ง รูปเหมือนคลื่นจากทะเล วิญญาณเหมือนลมที่พัดคลื่นเข้ามา เมื่อคลื่นมากระทบฝั่ง เกิดเสียง แรงกระแทก และการเปลี่ยนแปลงที่ฝั่ง ผัสสะก็เหมือนการกระทบของคลื่นและฝั่ง ถ้าไม่มีคลื่น ไม่มีลม หรือไม่มีฝั่ง เหตุแห่งผัสสะก็ไม่เกิด ผัสสะในปฏิจจสมุปบาท
ถ้าอย่างนั้นผัสสะก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวัฏฏะเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วโยม สลายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ ชรา มรณะ ผัสสะคือประตูที่เปิดให้เวทนาเกิด ถ้าคุมที่ผัสสะได้ เราจะหยุดเวทนาก่อนที่มันจะพาไปไกล ปฏิบัติเพื่อรู้เท่าทันผัสสะ
แล้วเราจะฝึกอย่างไร ไม่ให้ผัสสะนำไปสู่ตัณหาเจ้าคะ
มีสามอย่างที่ต้องฝึก สติ คอยรู้ทันเมื่อมีผัสสะเกิด สัมปชัญญะ เห็นว่าเวทนาเป็นของไม่เที่ยง โยนิโสมนสิการ พิจารณาด้วยปัญญา ไม่ยึดมั่นในความพอใจหรือไม่พอใจ เมื่อมีผัสสะเกิด แต่ไม่ยึดในเวทนา ก็ไม่มีตัณหาเกิด เมื่อไม่มีตัณหาก็ไม่มีทุกข์ สรุปท้าย ผัสสะแม้ดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าไม่รู้เท่าทัน ก็เป็นทางเข้าสู่ความทุกข์ แต่ถ้าเรามีสติ ปัญญา ใช้ผัสสะเป็นกระจกแห่งการรู้ แทนที่จะกลายเป็นทางลงเหว ก็จะกลายเป็นทางขึ้นสู่พ้นทุกข์ได้
ลูกเข้าใจมากขึ้นเลยเจ้าค่ะ ต่อไปเวลารู้สึกอะไร จะหยุดดูให้ลึกว่าผัสสะนี้กำลังพาใจไปทางไหน
สาธุโยม เมื่อใดรู้เท่าทันผัสสะ เมื่อนั้นเรากำลังฝึกการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง